สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Accessory to Car กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องของสายต่อเสา VOLVO ปี 1995 ถึง 2012 สำหรับวิทยุใหม่ค่ะ ซึ่งหน้าตานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะ คือหัวจรวดค่ะ ซึ่งจะใช้ต่อกับหลังวิทยุใหม่ ส่วนตัวหัวดำนี้นะคะ จะต่อเข้ากับปลั๊กที่มากับในรถ ถ้าเราไม่มีสายต่อเสานี้เนี่ย ก็จะทำให้ไม่สามารถรับคลื่น FM หรือ AM ได้ค่ะ ส่วนรุ่นรถนะคะที่ใช้ได้นะคะ ก็อย่างเช่น VOLVO S60 ถึง S80 VOLVO รุ่น V70 VOLVO รุ่น XC90 เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าปี 2012 ขึ้นไปนะคะ จะต้องดูด้านหลังวิทยุเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้านะคะ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ